ตกเขียวอบต.เริ่มแล้ว ศาสตราจารย์ดอกเตอร์โกวิทชี้ กกต.แก้ยาก ศาสตราจารย์ดอกเตอร์โกวิท พวงงาม สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร แบบบัญชีรายชื่อ ของพรรคพลังท้องถิ่นไทย ได้นำเสนอบทความเกี่ยวกับการเมืองท้องถิ่นในยุคปัจจุบัน ซึ่งเป็นปัญหามาตั้งแต่อดีต ต่อเนื่องยาวนานจนถึงปัจจุบัน นั่นคือการซื้อสิทธิ์ขายเสียงล่วงหน้าของการเมืองท้องถิ่น โดยเฉพาะอบต.ในชื่อบทความว่า การตกเขียวอบต.กกต.จะทำอย่างไร ดอกเตอร์โกวิท เปรียบการตกเขียว ซึ่งเป็นศัพท์ทางการเกษตรล่วงหน้า ที่ต้องการวางเงินมัดจำสำหรับผลผลิตที่ยังอ่อน เปรียบเหมือนการใช้เงินซื้อหัวคะแนน และผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งในการเมืองระดับท้องถิ่น ซึ่งจะเป็นการใช้เงินซื้อเสียงล่วงหน้ายาวนาน ก่อนจะเกิดการเลือกตั้ง โดยวางค่าหัวไม่ต่ำกว่า ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน บาท ใช้เงินซื้อเสียงราว สิบถึงยี่สิบ ล้านบาทต่อเขต ดังนั้น ดอกเตอร์โกวิท แห่งพรรคพลังท้องถิ่นไทย จึงเป็นห่วงการเลือกตั้งอบต. ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่กำลังจะถึงนี้ เพราะแม้แต่คณะกรรมการการเลือกตั้งยังไม่สามารถแก้ปัญหานี้ได้อย่างเบ็ดเสร็จทั่วประเทศ จึงเล็งเห็นว่าปัญหาการตกเขียวอบต.จะเบาบางและโปร่งใสได้ จำต้องอาศัยความร่วมมือจากภาคประชาชนในท้องถิ่น ร่วมมือป้องกันและต่อต้าน การตกเขียวก็จะหายไปจากการเมืองของประเทศไทย ติดตามอ่านบทความเต็มๆ ได้ทางหนังสือพิมพ์มติชน ฉบับวันที่ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เรื่องการตกเขียวอบต.กกต.จะทำอย่างไร